ณเชิงเขาและลุกลามขึ้นบนภูเขาสูงหลังอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งไฟได้ขยายพื้นที่ภูเขาเกือบสามลูกเป็นแนวยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ป่าบริเวณหลังอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ทหารและติดกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยไฟได้ลุกไหม้ตั้งแต่เชิงเขาไปบนภูเขาสูงซึ่งมีใบไม้ทับถมกันมานานมานานหลายปีนะครับประกอบกับมีกระแสลมทำให้ไฟลุกลามและรุนแรงเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายไปทั่วอ่างเก็บน้ำ ทางเจ้าหน้าที่ต้องประกาศเสียงตามสายให้เจ้าหน้าที่พนักงานร้านค้าร้านอาหารและทหารนำอุปกรณ์เข้ามาช่วยดับไฟและทำแนวกันไฟพร้อมประสานรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลดอนแก้วรถน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และรถน้ำของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่มากเกือบสิบคันเข้ามาช่วยดับไฟแต่ก็ไม่สามารถดับไฟได้นะครับทำให้ไฟลุกลามขึ้นไปบนภูเขาสูงและเป็นแนวยาวไปตามสันเขาระยะทางไม่ระยะทางเนี่ยยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับจนถึงมืดค่ำทำให้มองเห็นกลุ่มไฟลุกไหม้แดงไปทั้งภูเขาเลยนะครับพร้อมได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยเสือไฟเดินเท้าเข้าไปควบคุมทำแนวกันไฟใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงจึงควบคุมไฟไว้ได้คาดว่าพื้นที่ป่าเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไร่ครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เมื่อวานเห็นชัดเลยนะคะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็หลายคน